สวัสดี bible ไบเทอร์มีใครเคยได้ยินประโยคที่ว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดไหม
ขอฉันคิดแป๊บอ๋อเคยได้ยิน ใช่ มันเป็นคำคมสอนใจ
ประโยคนี้ทำให้ฉันนึกถึงสุดยอดพระวจนะของวันนี้ หนึ่งยอห์นบทที่สามข้อที่สิบแปดเขียนไว้ว่าลูกที่รักอย่าให้เรารักกันด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้นแต่ให้เรารักกันด้วยการกระทำและด้วยความจริง ในข้อนี้ยอห์นชี้ให้เห็นความสำคัญของการแสดงความรักต่อผู้อื่นโดยเฉพาะกับพี่น้องในความเชื่อเมื่อเราแสดงความรักด้วยการกระทำก็เหมือนแสดงให้โลกได้เห็นถึงความรักของพระเจ้าในเรา แต่เราจะแสดงความรักด้วยการกระทำยังไงนะ
อืมก็บอกรักเขาไปสิ
การบอกรักคนอื่นก็ดีแต่ฉันกำลังพูดถึง การแสดงความรัก พระเยซูเป็นแบบอย่างที่ perfect มีหลายวิธีที่พระเยซูแสดงให้เราเห็นถึงความรักนอกเหนือจากคำพูด ผ่านการใช้ชีวิตของพระองค์ พระองค์ทำเพื่อผู้อื่นเช่นรักษาพวกเขาแบ่งปันอาหารและให้อภัยพระองค์สละเวลาของพระองค์และปลอบโยนผู้ขัดสนพระเยซูยังแสดงความรักขั้นสูงสุดด้วยการสละชีวิตเพื่อเรา ถ้าพระองค์สามารถสละตัวเองได้เช่นนั้นเราก็สามารถสละเวลาของเราพลังงานและแบ่งปันสิ่งที่เรามีได้แน่นอน วิธีที่เราปฏิบัติต่อกันโดยเฉพาะกับพี่น้องในความเชื่อจะแสดงให้โลกเห็นถึงความรักที่แท้จริงและนำพวกเขาไปสู่พระเจ้า นี่คือแผนปฏิบัติการจงเป็นเหมือนพระเยซูและลงมือแสดงความรักเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยกด subscribe ติดตามช่อง YouTube Superbook Thailand และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรายการใหม่ๆนะครับ